ความลับของผู้ประสบความสำเร็จ ยอมรับสิ่งใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลง คนที่ประสบความสำเร็จ ย่อมยอมรับสิ่งใหม่ๆเสมอ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ได้ คือรู้จักการบริหารตัวเอง รู้จักการบริหารเวลา คิดบวก การที่จะประสบความสำเร็จ หรือล้มเหลวอยู่ที่ความคิด ถ้าวันนี้เรามีความคิดบวก จะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้น หรือสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะประสบความสำเร็จได้ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ในการทำงานต่างๆ เราอาจจะไม่รู้ตัวเองว่าทำได้หรือไม่ เราต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่น เพื่อที่จะนำมาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน โลกหมุนไปเรื่อยๆ และการพัฒนาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เมื่อเราพัฒนาตัวเอง เราอาจจะไม่ทันกับสิ่งใหม่ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นก็ได้ มีพลังแห่งการตัดสินใจ มีพลังในการตัดสินใจที่จะทำงานชิ้นนั้นให้สำเร็จ โดยจะทำให้เราทำงานนั้นโดยตั้งใจและไม่ย่อท้อ และยอมที่จะแลกทุกอย่างเพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วง มีความกระตือรือร้นหรือความมุ่งมั่นในสิ่งที่จะทำ เห็นคุณค่าและรักในงานที่ทำ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะทำให้สำเร็จ บุคลิกดี ดูมีชีวิตชีวา หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส การมีบุคลิกดี มีชีวิตชีวา และยิ้มให้กันและกัน จะทำให้บรรยากาศในที่ทำงานดีขึ้น เมื่อเรามีปัญหาในวันที่ผ่านมา จงปล่อยมันทิ้งไป วันใหม่ ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปัญหาทุกอย่าง ปัญหาที่เกิดขึ้น มีทางแก้เสมอ วันนี้เราอาจจะแก้ไม่ได้ แต่วันหน้าเมื่อเราประสบความสำเร็จ ปัญหานั้นอาจจะแก้ได้ หมั่นสำรวจตัวเองอยู่เสมอว่า สำรวจตัวเองว่าวันนี้เรามีความสามารถหรือความรู้ที่มากพอที่จะทำงานชิ้นนั้นประสบความสำเร็จได้หรือไม่ หรือดูที่จุดอ่อนหรือจุดแข็งของตัวเอง และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีจุดหมายที่ชัดเจน และเดินหน้าตามแผนที่ตั้งไว้อย่างจริงจัง มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะทำให้งานชิ้นนั้นประสบความสำเร็จและเป็นไปได้ ซึ่งเมื่อเรามีแล้ว เราจะไม่ย่อท้อกับปัญหา และเดินหน้าตามที่ตั้งใจไว้จนประสบความสำเร็จ ตีกรอบตัวเองให้อยู่ที่จุดเดิม รู้จักมองโลกให้กว้างขึ้น และหาสิ่งใหม่ๆที่มีเข้ามาในชีวิตทำเพื่อโอกาสที่ดีกว่า มีไอเดีย และคนที่สำเร็จจะมองโอกาสเป็นโอกาส แต่ที่คนไม่สำเร็จจะมองโอกาสเป็นอากาศ ชอบคิด ไม่ใช่คิดแบบเพ้อฝัน แต่คิดในสิ่งที่เป็นไปได้ และไม่ใช่คิดแต่วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ แต่จะคิดออกไป 5 ปี 10 ปี ว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างไร มีทัศนคติที่ดี มีความเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ อย่างเช่น ในการพัฒนาโปรแกรม ย่อมมีสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ ย่อมมีปัญหาเกิดขึ้นเสมอ ดังนั้นเมื่อเราอยู่กับปัญหา เราจะปล่อยมันทิ้งไว้ได้อย่างไร ความลับเหล่านี้เป็นความลับของผู้ประสบความสำเร็จ แต่การที่ใครสักคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ย่อมมีปัจจัยหลายอย่างที่เกื้อหนุนกัน หากเป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตสูง โอกาสที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต ก็จะดูง่ายกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดได้ชัดเจนว่าย่อมขึ้นอยู่กับทัศนคติของบุคคลนั้นๆเป็นสำคัญ ถ้าหากมุมมองและความคิดของเรายังติดลบอยู่ ก็คงไม่มีพลังสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเอง ในทางกลับกัน ถ้าเรามีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี มองโลกในมุมที่สร้างสรรค์ มีพลังบวกให้กับตัวเอง ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เดินหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่วางไว้ได้ แม้ต้นทุนชีวิตของแต่ละคนจะแตกต่างกันก็ตาม แล้วทัศนคติแบบไหนที่คนประสบความสำเร็จในชีวิตจำเป็นต้องมี คนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะไม่มองความล้มเหลวเป็นอุปสรรค เมื่อใดก็ตามที่เจอปัญหาจนต้องล้มลุกคลุกคลาน ย่อมต้องมีทางออกเสมอ ขอแค่ลุกขึ้นยืนและเดินหน้าต่อไปเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จมองว่าแรงจูงใจมีอยู่ทุกที่ แทนที่จะปล่อยให้สิ่งนั้นมาบั่นทอนจิตใจพวกเขา แต่พวกเขาจะพยายามอยู่ให้ไกลจากสิ่งเหล่านั้นให้มากที่สุด ซึ่งรวมถึงคำพูดไม่สร้างสรรค์จากคนบางจำพวกที่มักทำให้คนอื่นหมดกำลังใจ คนที่ประสบความสำเร็จจะคิดหาทางแก้ปัญหาเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆที่เป็นขวากหนามสู่ความสำเร็จ ซึ่งพวกเขามักจะมีมุมมองหรือความคิดที่โดดเด่นจากคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จจะอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องเสียพลังงานไปกับเรื่องต่างๆที่ผ่านไปแล้ว แต่จะมองไปข้างหน้าและวางแผนให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ปล่อยให้เกิดความผิดพลาดเช่นในอดีต และคนที่ประสบความสำเร็จทำวันนี้ให้ดีที่สุด พวกเขาจะพุ่งสมาธิไปกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้าและมุ่งมั่นทำให้สำเร็จแทนที่จะเสียเวลากับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือเครียดเกินไปก็จะพักแล้วค่อยมาว่ากันต่อพรุ่งนี้ ทั้งหมดนี้คือทัศนคติที่ดีๆ และความลับของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มันไม่ยากเกินไปนัก หากทำได้ก็จะช่วยให้การดำเนินชีวิตของเรามีพลังและเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น ครูนกยูงจากเพจครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย สวัสดีค่ะ